อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมอายโยชิโนไดนะครับก็จะมา Review อ่าเจ้าของเล่น DX Sonic Arrow and Lemon Energy นะครับก็ นี่ก็คือกล่องของอ่า ดี เอ็กซ์ เจ้าตัวนี้เป็นของอ่าในซีรีส์ไกมุ นะครับ ก็นี่ก็คืออ่าข้างๆกล่องแล้วก็รูปกล่องทั้งหมด เจ้าตัวนี้นะก็แรงพอสมควรเลยนะครับ ก็ นี่ครับข้างในก็จะประกอบไปด้วยอ่าอันนี้ อ่าใบ คู่มือวิธีการเล่น ก็ อ่าจะมี ตัวนี้ธนูนะ Sonic Arrow แล้วก็ อ่า Lemon Energy นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ Lemon Energy ก็จะเปิดข้างๆ เพราะว่าไอ้ข้างหลังเนี้ยผมออกไปแล้ว มันจะเป็นใบเอาไว้ขั้นผ่าน ไม่รู้หายไปไหนละ ก็จะเปิดมานะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็ กดข้างหลัง อ่ามีเสียงนี้แล้วก็ อ่า เสียงตอนแปลงร่างก็จะเป็น นะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตนะ ดี เอ็กซ์ ลูกเล่นจะมีที่ว่ามีตรงนี้แล้วก็ไฟที่สวย อ่า เดี๋ยวผมลองปิดไฟดู ประมาณนี้อะละกัน เดี๋ยวแกะมาก่อน อ่ะ นะครับ อ่า เข้ามาเจ้าตัวโซนิกตรงนี้ นี่ฝาฐานนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมไขแป๊บหนึ่ง ตัวถ่านนะครับให้ใช้เป็นถ่าน R สาม เอ สองก้อนนะครับ นี่ใส่ไป อ่ะแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย จะเปิดสวิตช์ตรงนี้ ครับก็จะมีลูกเล่นฟัน ก็ยิงธนูนะครับ ก็จะมีชาร์จสามเกต ก็ยิงเป็นธรรมดาอันนี้ผมยิงแบบชาร์จก่อนนะ แล้วก็เป็นเกตเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้อ่าแล้วก็เอามาเล่นกับ Lemon Energy นะครับ นะ ใส่ ร็อกก้อน จะยิงนะ นะสังเกตแล้วตรงเลมอนจะมีไฟ ก็ยิงทีก็จะเป็น น่าจะมีแค่นี้นะ ตรงนี้จะดึงยากนิดนึงให้แนะนำมาให้ดึงตั้งแต่ข้างล่างลงมา จะดึงง่าย อ่าก็ขอจบการ Review อ่า Sonic Arrow และ Lemon Energy ก็เท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมากนะครับขอบคุณครับ